ไม่อยากเชื่อว่านายน้อย จะมีพรสวรรค์มากขนาดนี้เชียวหรือ ภายในเวลาไม่กี่วัน เขาสามารถเรียนรู้วิชาดาบจักรพรรดิมังกรพุ่งทะยานฟ้า และดาบไผ่ขามได้แล้ว ก่อนหน้านี้เขาดูไม่เหมือนคนที่มีพรสวรรค์ด้านวรยุทธ์เลย เป็นอย่างไรบ้างท่านอาจารย์ แม้ว่าท่านยังไม่เข้าใจแก่นแท้ของวิชา แต่ฝีมือการใช้ดาบทั้งสองอย่าง ก็ถือว่าทำได้คล่องแคล่วแล้ว เมื่อพิจารณาจากเวลาที่ท่านได้ฝึกมา นับว่าเยี่ยมยอดมากเลยทีเดียว ฮ่าฮ่า ท่านอาจารย์ก็เอ่ยชมข้าเกินไปแล้วขอรับ นายน้อยสามารถเรียนรู้วรยุทธ์ด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ยังนอนป่วยอยู่ที่เตียง แต่กลับลุกขึ้นมาฝึกฝนได้อย่างนี้ ท่านช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ พลังปราณสีแดงก่อนหน้านี้ เรื่องนี้อีกแล้วหรือ ข้าได้อธิบายให้ท่านฟังไปแล้ว ตอนนั้นข้าโดนดาบของท่านเล่นงานจนไม่มีสติ และข้าเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คงมีแต่ท่านนั่นแหละที่ปฏิบัติต่อนายน้อยใหญ่ของตระกูลเช่นนี้ ในเมื่อท่านไม่อยากตอบ งั้นข้าก็จะไม่ซักถามอีก แต่ในฐานะผู้รับใช้ตระกูลเทียนจง ข้ายังคงมีหน้าที่ ข้าจะเฝ้าดูทุกช่วงเวลาของชีวิตนายน้อยต่อไป นั่นมันไม่ น่ากลัวไปหน่อยหรือ ข้าสัมผัสได้จริงๆ หลังจากใช้ดาบมังกรพุ่งทะยาน และดาบไผ่คาม ดูเหมือนวรยุทธ์ของตระกูลเทียนจงจะไม่สมบูรณ์จริงๆ ก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะวรยุทธ์ของตระกูลเทียนจง แต่เดิมเป็นวิชาของนิกายฝ่ายมาร นานมาแล้ว บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งตระกูลเทียนจงเป็นยอดฝีมือพเนจรที่แสวงหาความยุติธรรมไปทั่วแผ่นดินเหินหนาน เขาได้รับการถ่ายทอดสองวิชา มาจากลัทธิศักดิ์สิทธิ์ลึกลับ ซึ่งไม่ใช่ฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรม แม้ว่าเขาจะได้เรียนวิชามารมา แต่ท่านบรรพบุรุษผู้ก่อตั้ง ก็พยายามรักษาเส้นทางแห่งความยุติธรรมของเขาไว้ เขาได้ใช้เวลายาวนานเพื่อดัดแปลงวิชามารทั้งสองวิชา จนกลายเป็นดาบจักรพรรดิมังกรพุ่งทะยานและดาบไผ่ขาม จึงทำให้พลังของวิชาดาบทั้งสองลดลงอย่างมาก แต่มันก็ยังเพียงพอที่จะสร้างยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเหินหนานได้ แต่มันก็เท่านั้น เมื่อใช้วิชามารด้วยจิตใจที่เที่ยงตรง มันจึงทำให้วรยุทธ์นี้ไม่สมบูรณ์ แม้ว่าจะไปถึงขั้นสูงสุดได้ แต่การที่จะก้าวข้ามขั้นสูงสุดนั้นกลับเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งได้ปกปิดที่มาของวรยุทธ์ทั้งสองนี้เอาไว้ เมื่อเวลาผ่านไปนาน ความจริงเรื่องนี้ก็ได้ถูกเปิดเผย จนเป็นสาเหตุให้ถูกฆ่าล้างตระกูล แต่ว่า วิธีที่ทำให้วรยุทธ์นี้กลับมาสมบูรณ์ ข้ามีหนทาง คนที่ผ่านประสบการณ์อนาคตและย้อนกลับมาอย่างข้า มีแต่ข้าเท่านั้น ท่านพ่อ ข้าคิดจะไปตระกูลจู่เก๋อ หืม แล้วเจ้าจะไปที่ตระกูลจู่เก๋อทำไม หลังจากฝึกวรยุทธ์ ก็ทำให้ร่างกายของข้าฟื้นฟูกลับมาแข็งแรง ดังนั้นข้าคิดว่าควรไปคำนับตระกูลจู่เก๋อ ในฐานะว่าที่บุตรเขย ที่มั่นหมายกันตั้งแต่เกิด เวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆ ก่อนที่เจ้าจะเกิดเสียอีก ทางเรา และตระกูลจู่เก๋อ ได้ตกลงมั่นหมายกันไว้ ถ้าจำไม่ผิดชื่อของบุตรสาวของพวกเขา คุณหนูจู่เก๋อซองยอง ใช่แล้ว จู่เก๋อยูคยอน เป็นสหายสนิทของข้า หากเจ้าไป พวกเขาต้องต้อนรับเจ้าเป็นอย่างดีแน่นอน ข้าได้ยินมา ว่านางงดงามมากๆ เจ้าวางแผนจะออกเดินทางเมื่อใด ฮวาลินเพิ่งหายป่วย จะรีบร้อนให้เขาออกไปทำไมเจ้าคะ ข้าคิดว่ามันคงดีกว่าถ้าเขาได้พักฟื้นอีกหน่อย ฮ่าฮ่า ตอนนี้ฮวาลินก็โตพอแล้ว ให้เขาออกไปเที่ยวเล่นทำความรู้จักเพื่อนฝูงบ้าง ตอนที่ข้าอายุเท่าเขา ข้าก็ได้พบยูคยอนแล้ว เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ทำตามที่ท่านว่ามาเถอะ แต่การเดินทางไกลก็ให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วย ดังนั้นต้องให้มีผู้คุ้มกันที่แข็งแกร่ง เดินทางไปพร้อมกับเขา อาจารย์โม แล้วสองคนที่อยู่ด้านหลังของท่านเป็นใคร หืม อืม โอ้ รูปร่างไม่ค่อยตัวใหญ่ แต่ก็ดูคล่องแคล่วใช้ได้ เป็นความจริงสินะ ที่ว่านายน้อยฝึกวิทยายุทธแล้ว อ่า เขาดูแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด พวกท่านคงจะเป็นยอดฝีมือดาบคู่ที่เลื่องชื่อ ยินดีที่ได้พบ ขอฝากตัวด้วยนะ ฮ่าฮ่า นายน้อย ท่านไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น พวกเรากับดาบมังกรบุปผา จะทุ่มเทสุดความสามารถเพื่อปกป้องนายน้อย ข้าคิดว่าร่างกายของนายน้อย คงพัฒนาขึ้นมาก ยอดฝีมือดาบคู่พี่น้อง จองอุก นำอุก พวกเขาอาจดูหยาบคายไปหน่อย แต่ฝีมือดาบของพวกเขาเก่งกาจ ถึงขั้นได้รับฉายา ดาบวิญญาณคู่ ท่านพ่อใส่ใจอย่างมากในการเลือกผู้คุ้มกันให้ข้า เรื่องเส้นทางในการเดินทาง ข้าจะเป็นคนกำหนดเอง หวังว่าพวกท่านจะไม่ว่าอะไรนะ ทำตามที่นายน้อยต้องการได้เลยขอรับ ดี งั้นเราออกเดินทางกันเถอะ ท่านพี่ อืม ท่านไม่ไปไม่ได้หรือเจ้าคะ ขอโทษด้วยนะ แต่งานเทศกาลกลางปี พี่จะพาเจ้าไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ตามที่เจ้าอยากไป พูดจริงๆนะ แน่นอน กีจุง ตอนที่ข้าไม่อยู่ ฝากดูแลซอนลันและครอบครัวด้วยนะ พี่ชายของข้า เขาโตสูงขึ้นขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ต้องห่วง ข้าปกป้องครอบครัวของเราด้วยชีวิตของข้า งั้นท่านพ่อท่านแม่ ข้าขอตัวเดินทางแล้ว เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะ นายน้อย ขอข้าไปด้วยคนได้ไหมเจ้าคะ ยอนฮวา นายน้อย ท่านควรปฏิเสธไป มันอันตรายเกินไปที่จะพาสาวใช้ตามมา รอสักครู่ ข้าขอโทษ นายน้อย ยอนฮวา ขอบคุณมากที่เจ้าคอยอยู่เคียงข้างข้ามาตลอด แต่เส้นทางที่ข้าจะไปนั้น มันไกลและอาจมีอันตรายเต็มไปหมด ในตอนนี้หากเจ้าร่วมทางไปด้วย ข้าไม่อาจปกป้องเจ้าได้ ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเสี่ยงอันตรายไปด้วย เพราะเจ้าคือครอบครัวที่สำคัญของข้า รอข้าอยู่นี่กับท่านพ่อท่านแม่ กีจุงและซอนลันนะ เจ้าทำได้ใช่ไหม ได้เจ้าค่ะนายน้อย วันที่ข้ากลับมาที่ตระกูลเทียนจง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป ข้าจะปกป้องครอบครัว และปกป้องไม่ให้ตระกูลของเราล่มสลาย โดยเริ่มจากการทำให้วรยุทธ์ที่ไม่สมบูรณ์ของตระกูลนั้นให้สำเร็จ ยะ ขอโทษด้วยนะท่านพ่อ แต่ตระกูลจู่เก๋อเป็นแค่ข้ออ้างของข้า ที่ตั้งของตระกูลจู่เก๋ออยู่ห่างไปไม่ไกลจากภูเขาเจ็ดปาด วิธีที่จะทำให้วรยุทธ์ครึ่งๆกลางๆที่ไม่สมบูรณ์นี้ให้มันสมบูรณ์อยู่ที่ภูเขาเจ็ดปาด พวกเราจะมุ่งหน้าไปยังภูเขาเจ็ดปราด